ศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดตาก จัดบรรยายพิเศษ เรื่อง แนวทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา กับยุทธวิธีที่ต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้งานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ที่ศูนย์กลางแสดงสินค้า OTOP และศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พระประสิทธิ์ศิลคุณ เวช ปภากโร เจ้าคณะจังหวัดตาก เจ้าอาวาสวัดโคกพูน ตำบลหนองหลวง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ในนามสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดตาก ประธานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดตาก ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตาก จัดบรรยายพิเศษให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษา เรื่องจุดหมายที่ปลายฝัน และบรรยายพิเศษให้แก่คณะสงฆ์จังหวัดตาก เรื่องแนวทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนา กับยุทธวิธีที่ต้องเปลี่ยนแปลง โดยได้รับเกียรติจากพันเอกนายแพทย์ พงศักดิ์ ตั้งคณา นักพูดด้านธรรมะ มาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของพระสงฆ์จังหวัดตาก เพื่อเป็นแนวทางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เรียนรู้ด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศไทย และครั้งสมัยพุทธกาล เพื่อพัฒนาศักยภาพ ความรู้คู่คุณธรรม การบำรุงพระพุทธศาสนาให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก โดยมีเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล ในเขตปกครองของคณะสงฆ์จังหวัดตาก นำพระภิกษุสงฆ์สามเณรเข้ามาร่วมรับฟังการบรรยายพิเศษ เพื่อพัฒนางานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ให้เป็นไปอย่างเรียบร้อย ดีงาม และมีประสิทธิภาพ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเหล่าชาวพุทธ ที่มีความผูกพันกับวิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม ให้มีความสงบสุข และได้ดวงตาเห็นธรรม
เจริญพร วันนี้ทางจังหวัดตากถือว่ามีโอกาสอันดียิ่งที่นายแพทย์พลเอกพงศักดิ์ ตั้งคณาได้มาบรรยายถวายความรู้ให้แก่คณะสงฆ์สามเณรและก็อุบาสกอุบาสิกาเด็กนักเรียนที่เป็นเยาวชน ดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งที่จังหวัดตากได้รับโอกาสอันดีอย่างนี้ การที่นายแพทย์จะมาบรรยายถวายความรู้แก่พระภิกษุสามเณรเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการเผยแผ่พุทธศาสนาสืบต่อไป ดังนั้นก็ขอฝากว่าทางคณะสงฆ์หรือทางท่านนายกอีกหลายๆฝ่ายที่ได้มารับความรู้เกี่ยวกับการบรรยายให้แก่พระภิกษุสามเณรศาสนาของเราจะอยู่ได้ก็ต้องมีการเผยแผ่ โดยเฉพาะในจังหวัดตากของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่เรียกว่ามีชนเผ่าเยอะในการจะเผยแผ่ก็ดีกันเนี่ยเราต้องมีหลักการมีวิธีการทำอย่างไรที่จะให้เขาเหล่านั้นได้เข้าใจ ในหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ที่พวกเราได้รับการบรรยายถวายความรู้ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี ต้องขอเจริญพรอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง
ผมวรวิทย์ ทองไทยนันท์นะครับตำแหน่งคือผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตากนะครับวันนี้สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดตากได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดตากโดยเฉพาะคณะกรรมการฝ่ายเผยแผ่พุทธศาสนาของจังหวัดตากนะครับได้จัดกิจกรรมร่วมกันโดยได้เชิญท่านพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ ตั้งคณาท่านมาถวายความรู้แก่คณะสงฆ์ในการเผยแผ่พุทธศาสนากับสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดตากเป็นจังหวัดที่มีความหลากหลายในทางวัฒนธรรมนะครับมีชนเผ่าต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยจำเป็นต้องใช้ยุทธวิธีในการเผยแผ่ไม่เหมือนกันซึ่งวันนี้เนี่ยกิจกรรมที่ท่านนายแพทย์พงศักดิ์ท่านมาถวายความรู้เนี่ยก็จะถือเป็นมิติหนึ่งที่จะทำให้คณะสงฆ์นะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ในชายแดนอย่างวันนี้พื้นที่แม่สอดนะครับคณะสงฆ์พบพระคณะสงฆ์อุ้มผางคณะสงฆ์แม่ละมาท่าสองยางซึ่ง แต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของชนเผ่าในเรื่องของการเผยศาสนาซึ่งปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นความมั่นคงทางด้านศาสนาด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับน่าจะใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีครับ
นะฮะถือเป็นโอกาสอันดี
สวัสดีครับผมพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ ตั้งคณาประธานมูลนิธิ
ที่เราจะได้รับฟังและก็รับชมการบรรยายสด
จิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพาน วันนี้ได้มีโอกาสมาที่อำเภอแม่สอด
นะครับ หลังจากที่เราได้รับชมทาง
มาถวายความรู้ให้กับพระคุณเจ้าพระสงฆ์
โทรทัศน์ นะครับ ทางคลิปวิดีโอ
นะทั้งจังหวัด
ทาง YouTube
ในจังหวัดตาก ในเรื่องหัวข้อการเผยแผ่ธรรมะกับยุทธวิธีที่ต้องเปลี่ยนแปลง
ช่องทาง มีเดียทั้งหลายนะครับ วันนี้เรามาพบกับตัวจริงของ
นะซึ่งเราก็เหมือนกับมาให้กำลังใจ
พันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณา
กับพระ เพราะตอนนี้ก็มีคนมองภาพของพระสงฆ์เรานะก็
นะครับตัวจริงๆเสียงจริง นะครับ
ต่างๆนานากันไปแต่เราเชื่อว่าพระสงฆ์ก็ยังสืบทอดพระพุทธศาสนาให้กับเราเพราะฉะนั้นก็มาให้กำลังใจท่านในหัวข้อที่
นับเป็นโอกาสอันดี นะครับ
การเผยแผ่ธรรมะ
นิมนต์รอสักครู่นะครับ
ที่ต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าณขณะนี้เด็กเยาวชนเปลี่ยนแปลงไปมาก
สำหรับภาคบ่ายนะครับได้รับเกียรติจาก
ฉะนั้นจะเผื่อจะไปใช้อย่างเดิม
ท่านนายกเทศมนตรีนครแม่สอด
นะว่ากัน นะพระไตรปิฎกอย่างเดิมเนี่ยเด็กไม่ฟังแล้วครับ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐพวงละคร
จะทำยังไงถึงจะให้ความรู้กับประชาชนเขาได้
และคณะ นะครับมากันหลายท่าน
นะก็ในหัวข้อต่างๆสำหรับเมื่อเช้านี้ก็พูดถึงให้กับเยาวชนฟังว่าดำเนินชีวิตยังไงกฎแห่งกรรมเป็นยังไงการกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นไงการสำนึกบุญคุณของชาติบ้านเมือง
มาเป็นกำลังใจ ให้แก่ นักเรียน นิสิตนักศึกษาพระเณร
เป็นยังไง
นะครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เลย ตอนในช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นการถวายความรู้ให้กับพระเป็นการให้กำลังใจท่านก็มีแปลนไว้ว่า
ซึ่งสถานที่ ศูนย์แสดงสินค้า โอท็อป
มูลนิธิของเราอยากจะถวายความรู้พระทุกจังหวัดเลยนะครับสัก
ของแม่สอดนี่ก็อยู่ภายใต้การดูแล
30,000รูป
ของเทศบาลนครแม่สอด
นะทั่วประเทศ นะถือว่าจังหวัดตากเป็นจังหวัดปฐมฤกษ์ในการที่ครั้งนี้
ได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านนายกเทศมนตรี
จังหวัดใด
นครแม่สอดพร้อมด้วยคณะเป็นอย่างดีนะครับ
นะ ถ้า เจ้าคณะจังหวัดจังหวัดไหน นะจะให้ผมไปบรรยายก็ด้วยความยินดีนะครับผมบรรยายถวายความรู้ให้กับฟรี
ได้มีการประสานทางก่อนหน้านี้ประมาณ 1 อาทิตย์ นะครับ
แล้วก็ถวายน้ำปานะ
ที่ได้พูดคุยกันอย่างเป็นทางการ
นะถวายพระอาหารให้ด้วยในทุกๆที่นะครับณขณะนี้นะบางที
ก่อนหน้านั้นก็ นครแม่สอด
เราก็จะไปกระตุ้นถวายความรู้พระแล้วก็กระตุ้นพระว่า
นะครับโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาล วัดบุญญาวาส
จริงๆแล้วพระมาบวชทำไม
วัดชุมพลคีรี
หน้าที่ของพระคืออะไร ซึ่งวันนี้ผมก็จะพูดให้พระฟังว่าแล้วท่านรู้ไหมว่าท่านมาบวชทำไม
โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ อยู่ในสังกัดของเทศบาลนครแม่สอด
แล้วหน้าที่ของท่านคืออะไรท่านทำหน้าที่ของท่านครบสมบูรณ์หรือยัง
ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดตากได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
แล้วเวลาไปทำหน้าที่ในการเผยแผ่ธรรมะควรจะเผยแผ่อย่างไรนะจะทำสิ่งที่พระเจ้าได้ฝากฝังไว้นะอย่างไร ทำไมผมถึงจะมาบรรยายทั้งที่ผมก็เรียนจบแพทย์เรียนต่อสาขาเฉพาะทางทางหูข้อจมูกผมเป็นศัลยกรรมเสริมสวยตกแต่งใบหน้า รายได้วันหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านทำไมผมมาบรรยายธรรมะ เพราะผมเชื่อว่าธรรมะที่ผมเรียนรู้มาถึงวันนี้ เอาเงินแบงค์พันมากองให้เต็มพื้นที่ประเทศไทยแลกกับสิ่งที่ผมเรียนรู้ผมยังไม่เอาเลยครับ เพราะอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะมีเงินแบงค์พันมากองให้เต็มประเทศเนี่ย ชีวิตผมก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดี มนุษย์คิดว่ารวยไม่ทุกข์คิดว่าใหญ่ไม่ทุกข์เป็นทุกข์ครับ รวยก็รู้อย่างคนรวยใหญ่ก็รู้อย่างคนใหญ่ๆถ้ารวยแล้วไม่ทุกข์พระเจ้าอยู่ในวังดีกว่าไหม ถ้าใหญ่แล้วไม่ทุกข์พระเจ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินไม่ดีกว่าหรือทำไมต้องมาเป็นพระทำไมมาอยู่ใต้ต้นไม้ไม่มีอะไรไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีตำแหน่งอะไรนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทำให้เราเห็นว่าความสุขที่แท้จริงคือความไม่มีอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยแล้วอยู่ชีวิตที่มันสมดุลอยู่ชีวิตที่เป็นกลางที่สุดนั่นแหละคือจิตที่เป็นกลางก็จิตที่บริสุทธิ์อยู่แล้วครับ